สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาลองตัวนี้นะครับ พอดีรถติดหล่มนะครับ นี่นะครับ ล้อหน้าจมเลยนะครับ ส่วนล้อหลังฝั่งนี้ก็ฟรีนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ล้อหน้าก็ฝั่งโน้นเช่นกันนะครับ ดินมันอ่อนนะครับฝนตกชุก มาดูนะครับจะมา ไอ้ลองตัวเชือกตัวนี้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาในราคา ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบสี่นะครับ นี่นะครับ มาดูกันนะครับ ว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ตัวเชือกนี่ก็ สมราคานะครับ ราคาประมาณนี้ก็ได้ความหนาแค่ เท่านี้นะครับ ก็ไม่หนามากนะครับ มาดูกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ไปเด็ก ไปแล้วก็ เอ๊ะ เอ๊ะ เดินเดิน เอาเป็นว่าดึงได้นะครับเพื่อนๆเชือกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรอยนะครับ นี่นะครับ รอย ล้อหน้าที่จมนะครับก็ลึกพอสมควรนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็ร้อยยี่สิบบาทนะครับก็ซื้อไว้ติดรถนะครับเผื่อที่ มีประโยชน์เวลารถติดหล่มนะครับ ไม่ต้องไป วิ่งหาเชือกให้เสียเวลานะครับ ตัวนี้ติดนะครับก็เพิ่งไปซื้อมาเลยนะครับนี่ซื้อในร้าน ดี ไอ วาย นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ